คือตอนผมถ่ายคลิปนะครับ โทรศัพท์ผมอ่ะโคตรแหลกเลยเว้ย และผมอาจจะเล่นไก่ๆเออเออนะครับ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่ามาด่าผมเลย ผมขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดสีขั้นสูงใหม่นะครับผมก็เป็นแค่ชุดผู้หญิงนะ พอดีผมต้องไปเก็บขั้นนะครับ มันใช้มันเสียเวลานะครับผม อะไรโอเค F K C V C ครับผมครับวันนี้ก็จะมาเล่นรีวิวชุดนี้ให้ดูใน สี่ วี สี่ นะครับ เป็นไงไปดูกันเลยไป ก็มาแล้วนะครับผมก็ มองว่าเพื่อนอาจจะเล่นใช้เอ้ยชุดเหมือนกันเลยครับฝาแฝดครับฝาแฝด ว่าบาวัน <laughs> ชุดบาวันนั้นเนี่ย หรือเปล่านะหรือเปล่า ผมอาจจะเล่นไก่ครับผมขออภัยด้วยนะครับพอดีเครื่องผมแหลกนะพอดีเครื่องผมก็แรงไม่พอนะผมอัดในคอมผมมันก็แหลกเหมือนเดิมนะผม นี่คือสาเหตุที่ผมโคตรอยากทำคลิปเล่น Free Fire นะครับแบบพวกรีวิวของอ่ะ ใช่ผมผมทำได้อยู่ แต่เครื่องมันแหลกค่ะเครื่องมันแหลกนะ ผมผมคงรีวิวอะไรไปนานแล้ว ขั้นที่แล้วผมผมก็เติมแต่ผมไม่ได้รีวิว เนี่ยมันแล้วพอโทรศัพท์แหลกแต่มันลากหัวไม่ติดเลย อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอานี่มันไม่ใช่วันดันทัวร์นี่ฮัลโหลบาวันเกิน เฮ้อ เฮีย โทรศัพท์ผมแหลกเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ข้ออ้างนะ อันนี้ผมไม่ใช่ข้ออ้างครับแน่จริงก็เดินมาบ้านกูเลยอ่ะเดินมาบ้านกูเลยน้องจะมาเห็นกูเล่นอ่ะ โหแหลก นี่โทรศัพท์แม่งแหลกชิบหาย เหมือนมันเล่นใน Samsung Hero อ่ะ ฮัลโหล มันเล่นใน Samsung Hero เลยฮัลโหล ฮัลโหล เอาครับผมก็ขอฝาก clan Pilot Esport นะครับ เป็น clan ของเพื่อนผมนะ test มี test นะครับ ก็คือยิงหัวสามรอบนะครับผม test กับผมเองครับผมผมเป็นคนที่ปรึกษาทำหน้าที่ test นะครับ ก็ test ชนะสามสามครั้งให้ได้นะครับ แล้วก็ยิงหัวสามสามเลยนะดาม damage damage มาก damage มากกว่าพันห้าร้อยนะครับสามตานะครับ นะครับขอยิงหัวเป็นนั่งตั้งไอ้บอลเป็นขอแค่นี้พอครับผม ได้มีการดันทัวร์ทุกวันนะครับทุกวันพ่อทุกวันนะวันไหนวะมันเรียกว่าอะไรวะดันดันทัวร์วันไหนวะวันศุกร์ครับผมวันได้บัตรสร้างห้องทุกรอบแล้วครับ ก็แค่นี้ก็เป็นแคนเพื่อนผมเองนะส่วนผมก็เป็นที่ปรึกษานะ ขออัดตัวนะครับอัดตัวอัดตัวก็ตายแล้วปะ อัดตัวก็ตายปะ ไอ้พวกอัดตัวอัดหัวอัดไปทำไม อัดตัวก็ตายปะอัดตัวก็ตายปะ คำพูด ผมนั่งตั้งไอ้บอลติดอยู่แต่มันที่ว่า โอ้ยเชี่ยโทรศัพท์แม่งเป็นควายอะไรวะ มึงโผล่มาดิมึงโผล่มาดิ นี่โทรศัพท์แหลกก็เฟี้ยวได้นะครับ เฮ้ย โทรศัพท์แหลกก็เฟี้ยวได้นะ เฮีย โหผมรอแล้วพอแล้วครับ ผมรอแล้วว้าเล่นเฉยๆดีกว่า อย่าลืมกดติดตามสู่สองล้าน sub นะครับเป็นการแจกรหัสแจกรหัส Roblox เหมือนเดิมนะครับผม สู่สองร้อย sub นะครับ ช่วยกันกดหน่อยกดไลค์อ่ะเอามืออ่ะไปแตะปุ่ม subscribe นะครับข้างๆนะครับแล้วก็กดไลค์ครับผมกดหนึ่งทีพอนะอย่ากดสองรอบนะไม่งั้นมันจะเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาเอาจริงละ แม้แต่ผมจะเอาจริงแต่ตอนสผมก็แหลกเหมือนเดิมนะ เพื่อนฉันบอกฉันรอชุบนายอยู่นะ ทำไมนายตาจะตายแล้วอ่ะนี่เดี๋ยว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 มึงเดินเข้าไปชาร์จเลยเหรอ ปึ้งปึ้งอัดตัวละการอัดตัวละการอัดตัวก็ตายแล้วปะ มาข้ามาช่วยเจ้าแล้ว เจ้าคือผู้ถูกเลือกปึ้ง ไม่ไหวเลยไม่ไหว มามามาผมจะพยายามยิงหัวแบบโทรศัพท์แหลกๆโอ้เชี่ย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  ทิ้ง มามาไม่ได้ซื้ออะไรเลยวะ มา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  ผมมาดิฮัลโหลผมมาดิผมมาดิ ผมโดนมันอีกแล้วโทรศัพท์ผมแหลก <laughs> ผมจะร้องไห้ ผมจะผมต้องโดน เอฟ ซี ด่าแน่ๆผมต้องโดนพวกบูลลี่ด่าแน่ ตอนนี้ผมก็ได้ไฮไลท์มาหนึ่งอันแล้ว มาดิเยี่ยงโทรศัพท์กูแหลกเฉยๆกูจะอำคลิปเฉยๆมาดิ มาเถอะมาเถอะ ปึ้ง โอ้ my god แล้วก็ชนะไปแล้วนะครับ มาผมเล่นยังแปดดีกว่า ก็เป็นปืนที่ผมเก่งที่สุดนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นยังแปดเก่งขึ้นกว่าเดิมก็เอามือครับไปกดปุ่มไลค์นะครับ easy นะครับ มาผมจะพยายามยิงหัวในโทรศัพท์กากๆนะ โทรศัพท์แม่งโคตรไก่ มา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  ชุดเออผมลืมพูดเรื่องชุดเลยนะครับก็จะมีหน้ากากหัวเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าครับไปแยกเซตนะครับผม ก็จากวันนี้จากวัดเด็ดนะครับ ก็จะมีพวก skin รถขึ้นบกขึ้นน้ำเลยนะ ไม่เน้นออกมา ใครไม่อัดหัวนะลองโปนะโปนะโปนะครับโปนะโปนะ อย่าลองโปนะ โปนะ โปนะ โปนะโปนะ โปนะโปนะ มาเอ้ามาไม่ได้ซื้อไอ้บอลแล้วไงวะ โอ้เฟียวได้เฟียวอ่ะ นี่มันก็จะมีท่าเต้นปัดฝุ่นนะครับเตะขั้นก็ไม่ถึง สำหรับคนที่ให้ผมขั้นถึงนะก็ donate มาครับศูนย์หกสี่นะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับ donate มาด้วย นะครับมา มาครับซื้อก่อสามเลยละกัน เอาจริงเลยละกันเฮ้ย มามามา โยใครอยากให้ผมทำไฮไลท์ Free Fire ครับก็เม้นมาได้เลยนะครับ เอ้ยยิงหัวนะยิงหัวนะแต่แต่แต่ไม่ใช่ตัดสุดท้ายนะ แม่งชุบกันแน่นอนเลยอะไรวะ แม่งชุบกันแน่นอนแม่งชุบกันแน่นอน บอกแล้วอย่าให้อย่าให้จับมาเลยนะ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับเป็นปืนประทูครับ ไม่แต่จะเป็นปืนประทูก็ตามแต่ก็เป็นปืนที่ผมถนัดที่สุดนะครับ ชุบเพื่อนดีนี่อัดหัวนะโปนะ โปนะ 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 โปนะเฮ้ยผมจะพูดทำบ่อยทำไมวะ เบื่อ คันขาฮัลโหล แต่เพื่อนจัดการเลย ถ้าไหวนะ ไหวไหมเนี่ยฮัลโหลสวย ฮัลโหล ยี่ ยี่ขอขอยืนไอ้บอลแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย